ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไปกันต่อเลยกับแนวทางเลขฮานอยมัดรวมเด้อจ้าเด้อ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมไปต่อ สำหรับเมื่อวานนี้ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านที่ถูกเด้อจ้าเด้อ โศกมานกันบ่ท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้มาตามนัด เด่น1และ2วิ่ง1รูด1ท่านผู้ชม มาตามนัดเด้อท่านผู้ชม เข้าไปรอบพิเศษ รอบแรก เด้งบนและล่าง เด้งบนล่างเด้อท่านผู้ชม18 19และ14 41ท่านผู้ชม1991ตัวกลับเมื่อวานนี้เข้าไป2รอบท่านผู้ชมเข้าไปปกติเราก็ VIP 3ตัวแตกเด้อท่านผู้ชม341เนาะจ้ะเนาะ341เลขวิน341ท่านผู้ชม เด่น2กับมาแต่ว่า เลขวินบ่มีคู่จับเด้อจ้ะเด้อสายวิ่งสายรูดเท่านั้นจังสิได้เนาะจ้ะเนาะ15คู่วิน บ่มีคู่จับเพราะว่า เลขในตารางบ่มีเลข5ท่านผู้ชม เอาเมื่อวานนี้กับปังปังนะจ๊ะเนาะปังปังเด้งบนและล่าง3ตัวแตกรอบ VIP ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกด้วยจ้ะเด้อ แต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำฝากอีกหนึ่งช่องทางคือหนูน้อยแฟนเพจทาง Facebook เด้อท่านผู้ชม ฝาก นำแน่เนาะจ๊ะเนาะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามก็ฝากนำแน่เด้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งสองช่องทางเด้อจ้ะเด้อหนูน้อยแฟนเพจ ทาง Facebook และหนูน้อย channel ทางช่อง YouTube เอาท่านผู้ชมอันนี้ รัฐบาลไทยมาย้ำให้เด้อท่านผู้ชมรัฐบาลไทยอันนี้เลขฝันนะคะเลขฝันรัฐบาลไทยเลขฝันอีแม่เด้อจ้าเด้อท่านใดที่ยังไม่ได้เห็นท่านผู้ชมย้ำรัฐบาลไทยไก่มือแล้วเด้อจ้าเด้อสำหรับรัฐบาลไทย แล้วก็รัฐบาลไทยเต็มชุด รัฐบาลไทยเต็มชุดบนเท่านั้นไปกลับด้วย 13 คู่วินท่านผู้ชม เน้นเจาะให้ 4 คู่เน้นๆคือ 60 61 70 71ท่านผู้ชม ชอบจัดขัดผ่านบ่มักชุดที่เน้นให้ก็ชุดเต็มในตารางท่านผู้ชม แล้วก็ ล่างรัฐบาลไทยล่างเท่านั้น 10 คู่ตัดให้เหลือ 4 คู่เน้นๆ 06 07 08เด้อท่านผู้ชม 08 และ 68 บ่มักผ่านเด้อจ้าเด้อสำหรับรัฐบาลไทยท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม แอดมินหน่อยได้ จุดธูปวันพระใหญ่แล้วเด้อจ้าเด้อจุดธูปวันพระใหญ่ท่านผู้ชม เลขออกมาค่อนข้างงามอยู่เด้อท่านผู้ชม ค่อนข้างสวยงามมาก แอดมินหน่อยลงคลิปให้ มืออื่นเด้อจ้าเด้อเป็นคลิปรัฐบาลไทยเลขธูปเป็นโค้งสุดท้ายเด้อท่านผู้ชม คลิปหน้า แอดมินลงให้เอาสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันก่อนท่านผู้ชม สั่งกาแฟยาสีฟันนะคะ ท่านใดที่จะสั่งกาแฟยาสีฟัน 0926325513 เลยจ้าเด้อ เมมเบอร์เพิ่มเพื่อนแล้วทักไลน์นะคะ หรือว่าโทร 0926325513 ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ลูกเล็กเด็กแดงท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ลองสั่งยาสีฟันกับแอดมินไปใส่เบิงเด้อท่านผู้ชม สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เป็นยาสีฟันสมุนไพรต่อมาก็จะเป็นกาแฟเด้อท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ตามในรูปเลยเด้อท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีเขาชะงมและโมโนนะคะ ปวดหลังปวดเอว ปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ กาแฟเขาชะงมเด้อจ้าเด้อแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วก็โมโนนะคะ โมโน สกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ช่วยในเรื่องสายตาเด้อจ้าเด้อช่วย บำรุงสายตาและผิวพรรณสว่างกระจ่างใส คุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะอยากจะลองทานกาแฟสมุนไพรกับแอดมินหนูน้อยก็ สั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0926325513 กาแฟกล่องละ 225 บาท สั่ง 2 กล่อง 450 บาท ยาสีฟันหลอดละ190 บาท สั่ง2หลอด380 บาท ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวม ประจำงวดวันที่ 15 ตุลาคม 2566 เลขจับวินนะคะ 5 6 7 8 2 3 นะคะ เลขจับวินนะคะ เด่น 5 และ 6 วิ่งรูด 5 นะคะ 6 คู่เด่น 5 7 5 8 5 3 6 7 7 3 และ 8 3 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เมื่อวานนี้ก็เด้งบนเด้งล่างไปรอบแรกนะจ๊ะเนาะ พิเศษเมื่อวานนี้เด้งบนเด้งล่างไปรอบแรกท่านผู้ชมเฮงเฮงปังปัง3ตัวแตกรอบ VIP เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อจ้าเด้อแคปหน้าจออีพออีแม่แนมเห็นบ่น้อแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เลขเด่น 5 และ 6 วิ่งรูด 5 6 คู่เด่น 5 7 5 8 5 3 6 7 7 3 และ 8 3 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเน้นย้ำพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดเด้อจ้าเด้อแนวทาง เลขตารางนี่เด้อท่านผู้ชม ร่วม3รอบแต่ว่าถ้าเลขเขารอบใดรอบหนึ่งแล้วคือหยุดนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ